The reason I'm a pimp in every sense of the word, bitch. You know why.
อ่าโอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ Master Channel นะครับผมก็อยู่ผมเป็น Master วันนี้เรามาอยู่ในรายการ <laughs> เอ็มทุยมาอยู่กันในช่องของการ Master Channel นะครับผมก็กายเขาฝากผมมาบอกว่าคือจะไม่ได้ลงเกมอีกนานเลยนะครับผมก็ฝากถึง Fc นะครับทุกคน ก็คือคลิปลงล่าสุดของเขาคือเดือนหนึ่งโอ้โหนานกว่าสี่อาทิตย์โอ้โหก็อีกสักพักใหญ่ๆครับอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะสองเดือนปะใช่ปะไม่แน่ใจนะครับอีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็ที่จะไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็แต่จะมีกายเข้ามาแคสกับผมเรื่อยๆนะครับแต่เขาจะไม่ได้อัดช่องเขานะครับคือโทรศัพท์เขาพังนั่นเองคือมาเล่นกับผมเรื่อยๆนั่นเองก็จะมีอยู่ในช่องผมสักเป็นสักตอนสองตอนนะครับผมโอเคก็คือยังไงเดี๋ยว <laughs> อีกนานเลยจะได้เขาจะลงคลิปก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมช่องผมและช่องกายด้วยนะก็หาดูคลิปเก่าเขาไว้พลางๆก่อนได้นะครับหรือว่าดูช่องคนอื่นก็ไปได้การติดตามเขาไม่ได้เปิดมาไม่แน่ใจนี่ยอดวิวนั่นนะคุยมีไลน์ให้คุยด้วยแต่โทรศัพท์เขาพังจะคุยไงวะ <laughs> โอเคครับก็บ๊ายบายทุกคนเท่านี้กันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe channel ผมและ channel ของกายด้วยนะครับโอเคตอนนี้ก็พวกเรามี channel ทีมกันแล้วนะครับเป็น channel ทีม Master Channel นะครับเอยเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาให้ดูหาให้ดูมันไม่มีสิสักครู่นะครับผมสักครู่นะครับนี่คือช่องผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีม Master นี่นั่นเองโอเคก็ไปกดติดตามช่องนี้กันได้นะครับผมเอาเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือแป๊กแป๊บนึงครับนี่ครับช่องของทีมนะครับผมก็ skin ของแต่ละคนผู้ติดตามสิบเอ็ดคนนะครับวิดีโออัพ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 ไปหนึ่งยังวะอัพไปแล้วสิเนาะนี่อัพไปแล้วครับผมเนี่ยวิดีโอที่ชอบวิดีโอของฉันนี่ครับ <laughs> กดผิดทุกอย่าง <laughs> ก็คืออัพแล้วสามคลิปนะครับผมโอเคยอดวิวก็ไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่เพราะติดตามสิบเอ็ดคนโอเควันนี้มาเพียงนี้แล้วกันบ๊ายบายครับทุกคนหลับฝันดีด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงไหนไปปิดปิดข้าน้อยโอเคปิดที่สุดไอ้สัส